ไปแล้วงวด 2,000 โอ้โหโตโยต้าวีออส All New นะ แล้วงวด 2,000 อ่ะปี13โคตรเท่แม็กเดิมๆเป็นไงครับสีแดงโคตรแรงฤทธิ์โอ้โห บ้าไปแล้วนี้เป็นยังไงฮะ ไปดูข้างหน้าครับ เป็น All New นะ All New นะ ดูก่อนครับ โอ้โห เกียร์ออโต้ เบาะปรับไฟฟ้า ไม่ใช่เบาะไฟฟ้านะครับ กระจกไฟฟ้า โอ้โห สวยทั้งคันดูข้างหลังดูข้างหลังก่อน เป็นยังไงครับตายดู ข้างหน้าเลยฮะ ข้างหน้าเลยฮะ เกียร์ออโต้สวยมากเดิมอ่ะ เงียบกริบเลย เป็นไงฮะ โอ้โห ส่งโคตรเท่แล้วงวด 2,000 2,000 อีกแล้ว โอ้โห VVTi เป็นไงครับ โคตรนิ่งอ่ะ เดิมๆ โอ้โห แล้วส่งจัดมาแล้ว โคตรเท่เลย279,000 บาทเท่านั้น เรื่องราวไม่ต้องพูดเรื่องว่า 2,000 สนใจ